ค่ะศูนย์ดีเจนโมค่ะ
อ่าจ้ะ
เอาโมซ่าไปฉีดกับอะไรมานะจ๊ะ
มะม่วง
เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรครับคุณป้า
ไอ้พันน้ำดอกไม้สีทอง
ฉีดไปแล้วมันเป็นยังไงนะจ๊ะ
โอ้โหมันดกแต่ใช้ว่าลูกเล็กมันไม่ร่วงไงแล้วก็ทีแรกว่านึกนึกว่าจะไม่นั่นเพราะมันโดนน้ำท่วมมาไงแต่ตัดโอ้โห
หมายถึงมะม่วงเดินน้ำท่วมเหรอคะ
จ้ะมะม่วงมันโดนน้ำท่วมตอนที่น้ำท่วมระบาดมาน่ะ
จ้ะปกติแล้วมันก่อนที่ยังไม่เคยใช้โมซ่าค่ะลูกลูกมันดีอย่างนี้ไหม
ลูกมันก็ดีแต่ว่ามันไม่ดกอย่างปีนี้โอ้โหปีนี้ดกแล้วก็เอามาฉีดฉีดให้ลูกมันสวยไงแล้วมันติดช่อใหม่อีกตอนนี้ลูกกำลังกำลังเท่าเท่ากำปั้นใหม่เนี่ยอีกติดอีกไม่น้อยเลย
จ้ะ ก็คือ จ้ะก็คือติดลูกดีลูกดกดีเนาะ
จ้า
แล้วก็ไม่ค่อยร่วงไม่ค่อยหล่นใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยร่วงค่อยหล่นนะแล้วก็
อืมจ้ะ
ฉีดไอ้ถั่วกระดูกทำถั่วส่งอ่ะแต่ว่าทำไม่มากเลยนะถั่วส่งอ่ะทำไว้แค่ทำไว้สองงานโอ้โหดกถั่วส่งไร้น้ำอ่ะไม่ต้องใช้น้ำต้องกระโยดมาไม่ต้องใช้น้ำ
มันดกดีไหมคะ
ดกดีแล้วก็
ฝักมันเป็นยังไงบ้างคะ
ฝักใหญ่ก็ถั่วถั่วสามถั่วสี่ทั้งนั้นเลยแบบว่ามีเม็ดเนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วก็เอาไอ้ประกาศหัวมาหว่านปนไว้ประกาศหัวกระป๋องนึงนะหัวไชเท้าอ่ะ
จ้า
เอามาปนก็ถุยส่งไว้ไม่น่าเชื่อเลยนะได้เป็นร้อยโลอ่ะ
อืมได้เป็นร้อยโลนี่อันนี้กี่ไร่นะคะ
โอ้ที่ที่สองงานอันไหนเอาประกาศหัวหว่านไว้แถบหนึ่งแล้วแล้วหัวนี่เธอพอมือก็มี
แล้วหัวมันสวยมันโตดีไหมคะป้า
โอ้หัวโต
มีแมลงมีอะไรเจาะไหมคะ
ไม่เจาะอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยไม่ได้ใช้นะไอไอไอแมลงแดงอ่ะเขาเรียกไอตัวแมงแดงอ่ะมันคอยคอยจะเจาะหัวเป็นทางทางนะ
จ้ะ
นี่ไม่มีเลยแล้วตอนนี้คนเขาก็ชอบนะปลาขายไม่ได้แพงอะขายโลละสิบบาทเท่านั้นแหละมันขึ้นยังไม่โตทันกันใช่ไหมล่ะแล้วก็เอาโมซ่าฉีดไปก็ถวยส่งโอ้หัวมันขึ้นมาอีกอุ้ย
จ้ะเก็บผลผลิตได้ทั้งถั่วลิสงแล้วก็ผักกาดเนาะ
จ้าแต่
แล้วอย่างถั่วลิสงอะค่ะมันมีแมลงมีอะไรเจาะบ้างไหม
ไม่มีเหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันดีเหมือนกันเนาะ
นะดีเหมือนกันมันก็ดีเหมือนกัน
อันนี้ป้าฉีดเองหรือว่าใครฉีดให้คะ
แต่แค่ เอ๊ะ ลูกชายฉีด
อ๋อลูกชายเป็นคนฉีดให้เนาะจ้าแล้วป้าสำเนาสิงห์ดีอะค่ะอยู่ตำบลอะไรนะคะ
ก็ตำบลประสบ
อำเภอจ้า
อำเภออินจังหวัดสิงห์
สิงห์บุรีเนาะอันนี้ก็ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
จ้า
ก็ใช้ทั้งมะม่วงเนาะถั่วลิสงแล้วก็ผักกาดเนาะ
แต่
จะเอายังไงก็ใช้ดีนะคะใช้ดีอย่าลืมบอกต่อให้มั่งเนาะ
แต่ จ้า
ค่ะยังไงเดี๋ยวหนูเร่งจะส่งสินค้าให้จ้า
จ้าจ้าฉีดรุ่นนี้จะฉีดข้าวจ้า
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
จ้า
จ้าจ้าสวัสดีจ้า